มื้อนี้สิไปเข้าบ้านผีสิงเบิ่งว่าสิเป็นแนวใด ตอนนี้มาหน้าบ้านแล้ว หน้าเฮือน หน้าเฮือน ไป ลองเบิ่ง เห็นเขาบอกว่ามีซอมบี้ในหั้น เราต้องหนีให้ได้ครับ เราต้องหนีให้ได้ ในการหนีคือให้ไปซ่อน ไปลี้ครับ เอาเอิ้นว่าไปลี้ละกัน ไปลี้จากซอมบี้ครับ ตอนนี้กำลังสำรวจพื้นที่ ไป เฮ้ย คนนั้นตามแท้ เป็นซอมบี้บ่วะ ลี้ไสดีเนาะ โอ้ ได้หม่องนี้ครับ ตรงนี้ละกัน เจอแล้ว โอ้ เจอลุดๆ เจอแบบลั่นๆ รัวๆ เราต้องเปลี่ยนครับ ลองเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นดู เป็นก้อนหินหรือต้นหญ้าวะนะ เอาละ เฮาสิมาเบิ่งว่าเฮาสิรอดอยู่บ่นี่ สิรอดอยู่บ่ทุกคน เฮาสิรอดอยู่ติ มาลุ้นกันมา กั้นหายใจสุดๆ ตอนนี้กั้นหายใจสุดๆ อ๋อ เฮาสิฮอดกัน เฮาสิรอดอยู่บ่วะ เอ้า มาอีกแล้ว เป็นเกมที่กั้นหายใจสุดๆ นะครับ ย้านเขาหาเห็น เอ้า เหลือเฮาผู้เดียวตัวเนี่ย เฮาคือผู้รอดคนสุดท้าย แต่เราจะรอดไหม เอ้า ไปหาเห็นเนาะ อุตส่าห์เนียนสุดๆ ละ โอ้ย อยากให้ ไปละเด้อ